เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับไป ทุกคนครับช่องเก่าถูกแบนนะฮะเพราะว่าเป็นอะไรไม่รู้นะ ผู้ติดตามผมเริ่มช่องใหม่ครับทุกคน ติดตามเจ็ดคนนะ ฝากมาติดตามด้วยนะครับ วันนี้ ความจำมันเต็มตอนไหน จบตอนนั้นนะ ถ้ากล้องดับตอนไหนจบตอนนั้นนะ โอเคนะ มา มันจะได้นานขนาดไหนไปดูกัน ต้องอัพมันนี้ก่อน อัพให้มันตึงเกินนะ ไป ผมจะสับหัวใครได้บ้าง มาสับหนึ่งละ เห็นมาก็สับหนึ่งละ มามาใส่ยากันใส่ยากัน แตกสอง โอ้ย เฮ้ย มันใช้เลือดมันเยอะ ใครมันเล่นระเบิดวะ อืม เป็นอะไรไม่รู้เนี่ย ไม่ถึงนะ โอ้ ถึงยิงหัว นะฮะ เอ้า อืมไม่ได้ละ เล่นจริงละ ปาดหัวจังไดดีว่า ปาดหัว จึง อุ้ย โอ้แม่ เป็นสองสองฟวงนะฮะ เล่นสองควงเหรอเล่นสองควงเหรอ เล่นสองควงเหรอเอ้ย มาดิ มาดิ ไปส่งตึง ดาว อ่ะ อยู่ไหนเลย เรียกผมเหลือห้าสิบห้าเองแต่ อู้อู้ มันปืนมันกระสุนสัตว์ไปไม่พอ ครั้งนี้